คุณเคยไหมครับ ที่ได้ยินข่าวว่าหุ้นตัวนั้นราคาขึ้นพรวดพราด หุ้นตัวนี้จะทำกำไรได้ภายในสัปดาห์หน้า แล้วคุณก็ตัดสินใจซื้อตามเพื่อน ซื้อตามข่าวลือ หรือแม้แต่ซื้อตามคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องขาดทุนและรู้สึกท้อแท้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่าง Warren Buffett ถึงไม่เคยทำแบบนั้นเลย และวันนี้เราจะมาเริ่มต้นทำความเข้าใจหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังของเขาครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ชีวิตไม่มีสูตรสำเร็จพอดแคสต์ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณไปตลอดกาล ถอดรหัสเซียนหุ้น แนวคิดการลงทุนของ Warren Buffett คนส่วนใหญ่มองว่าตลาดหุ้นคือสนามแข่งที่ต้องเก็งกำไร ต้องซื้อซื้อขายขาย แล้วต้องแข่งกับคนอื่น แต่สำหรับ Warren Buffett ตลาดหุ้นคือเกมที่ชนะได้ครับ เขาเชื่อว่าถ้าคุณทำความเข้าใจกับหลักการพื้นฐานที่ถูกต้อง คุณก็สามารถชนะเกมนี้ได้อย่างง่ายดาย ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของเขาให้ฟังครับ ในช่วงที่ตลาดหุ้นกำลังคึกคัก และเต็มไปด้วยการเก็งกำไร เพื่อนของบัฟเฟตต์ก็ถามเขาว่าทำไมนายไม่ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังมาแรงบ้าง แต่บัฟเฟตต์ตอบว่า ฉันไม่เข้าใจธุรกิจเทคโนโลยีครับ และเขาก็ยังคงลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจดีเท่านั้น ในขณะที่คนอื่นกำลังไล่ล่าหุ้นที่ร้อนแรง บัฟเฟตต์กลับใช้เวลาของเขาไปกับการอ่านรายงานประจำปีของบริษัทที่ดูน่าเบื่อครับ เขาไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นพูด ไม่สนใจข่าวลือ และไม่สนใจความผันผวนในระยะสั้น เขาโฟกัสแต่สิ่งเดียว นั่นคือคุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นครับ และเมื่อฟองสบู่หุ้นเทคโนโลยีแตก นักลงทุนที่เก็งกำไรก็ขาดทุนกันมหาศาลครับ แต่บัฟเฟตต์ไม่ได้เสียอะไรเลยครับ เพราะเขาไม่ได้ร่วมเล่นเกมที่เขาไม่เข้าใจตั้งแต่แรก และเขาได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า การลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือ value investing นั้นแข็งแกร่งและยั่งยืนกว่าการเก็งกำไรมากแค่ไหนครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องของการฉลาดกว่าคนอื่นครับ แต่มันคือการฉลาดในสิ่งที่เราเข้าใจ และอดทนในเวลาที่ถูกต้องครับ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวแรกก็คือ เลิกเก็งกำไร และเริ่มที่จะมองการลงทุนในฐานะ การซื้อธุรกิจที่ดีในราคาที่เหมาะสมครับ
ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่พยายามที่จะศึกษาทุกธุรกิจ ทุกอุตสาหกรรม และทุกเทรนด์ที่กำลังมาแรง แต่ Warren Buffett กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับ เขาจะลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจจริง ๆ เท่านั้น ลองนึกภาพตามผมนะครับ วงกลมแห่งความสามารถก็เหมือนกับวงกลมที่คุณวาดขึ้นมาครับ ภายในวงกลมนั้นคือสิ่งที่คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ สิ่งที่คุณสามารถอธิบายได้อย่างละเอียด และสิ่งที่คุณสามารถคาดการณ์อนาคตของมันได้ และนอกวงกลมคือสิ่งที่คุณไม่เข้าใจครับสำหรับบัฟเฟตต์ภายในวงกลมของเขาคือธุรกิจประกัน ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม หรือแม้แต่ธุรกิจรถไฟ และนอกวงกลมของเขาคือ ธุรกิจเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ธุรกิจที่กำลังอยู่ในกระแส หรือธุรกิจที่เขารู้สึกว่าไม่เข้าใจหลักการพื้นฐาน และกฎของเขาก็ง่ายมากครับ ถ้ามันอยู่นอกวงกลม อย่าแตะมัน ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของบริษัทโคคาโคล่าให้ฟังครับ ในช่วงที่คนส่วนใหญ่กำลังไล่ล่าหุ้นเทคโนโลยี บัฟเฟตต์ได้ลงทุนในโคคาโคล่าครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เขาเข้าใจดีเยี่ยมมาตั้งแต่เด็ก เขาดื่มโค้กมาตลอดชีวิต เขารู้ว่าธุรกิจนี้มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง มีการจัดการที่ดี และสามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งการตัดสินใจนี้ไม่ได้มาจากการคาดการณ์ว่าหุ้นโค้กจะราคาขึ้นเท่าไหร่ครับ แต่มันมาจากที่เขารู้ว่า เขารู้จักธุรกิจนี้ดีกว่าคนอื่น เขาเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ และนั่นทำให้เขามีความมั่นใจ ที่จะถือหุ้นนี้ไปในระยะยาวครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องของการฉลาดที่สุดครับ แต่เป็นการยอมรับในสิ่งที่เราไม่รู้ และอยู่ภายในวงกลมที่เรามั่นใจที่สุดต่างหากครับ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ สอง ก็คือ การค้นหาวงกลมแห่งความสามารถของตัวเอง และจำไว้เสมอว่า การไม่ลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ คือการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดครับ
ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ ซื้อขายหุ้นตามกราฟ ซื้อตามข่าวลือ หรือซื้อเพราะราคามันถูก แต่ Warren Buffett จะคิดในฐานะเจ้าของธุรกิจเสมอครับ เขาจะถามตัวเองว่า ถ้าฉันมีเงินทั้งหมดในโลก ฉันจะซื้อบริษัทนี้ทั้งหมดหรือไม่ และถ้าคำตอบคือ ใช่ เขาก็จะลงทุนในหุ้นของบริษัทนั้นครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณมีโอกาสที่จะซื้อร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ คุณจะสนใจแค่ว่า ราคาของร้านนี้ถูกหรือแพงใช่ไหมครับ ไม่เลยครับ คุณจะสนใจว่าร้านนี้มีลูกค้าประจำไหม พนักงานทำงานเป็นอย่างไร เมนูกาแฟมีเอกลักษณ์หรือเปล่า และร้านนี้มีกำไรในระยะยาวหรือไม่ ซึ่งคำถามเหล่านี้ต่างหากที่จะบอกคุณว่า ร้านกาแฟร้านนี้มีคุณค่าที่แท้จริงหรือไม่ ซึ่งการลงทุนในหุ้นก็เหมือนกันครับสำหรับบัฟเฟตต์หุ้นก็คือ สิทธิในการเป็นเจ้าของในธุรกิจนั้นๆ ครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงให้ความสำคัญกับ คุณภาพของธุรกิจมากกว่าราคาของหุ้นในแต่ละวันครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของบริษัท See's Candies ให้ฟังครับ ในช่วงที่บัฟเฟตต์ตัดสินใจซื้อบริษัทนี้ มีนักวิเคราะห์หลายคน มองว่ามันเป็นการลงทุนที่ดูไม่ฉลาดครับ เพราะมันไม่ได้เป็นบริษัทที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด
แต่สำหรับบัฟเฟตต์เขาไม่ได้มองแบบนั้นครับ เขาเห็นว่า See's Candies มีสิ่งที่นักธุรกิจทุกคนต้องการ นั่นคือแบรนด์ที่แข็งแกร่ง มีลูกค้าที่ภักดี และสามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอในทุกปีครับ ซึ่งการตัดสินใจซื้อบริษัทนี้ในราคาที่เหมาะสมในตอนนั้น ได้สร้างผลตอบแทนมหาศาลให้กับบัฟเฟตต์ในระยะยาวครับ เพราะเขาไม่ได้สนใจแค่ราคาของหุ้น แต่เขาสนใจในศักยภาพในการทำกำไรของบริษัทในฐานะเจ้าของธุรกิจต่างหากครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการลงทุน คุณต้องเลิกคิดว่าตัวเองเป็นนักเก็งกำไรครับ แต่ให้คุณเปลี่ยนความคิดเป็นนักธุรกิจ และมองหาธุรกิจที่ดีเยี่ยม ที่จะสร้างผลกำไรในระยะยาวให้กับคุณ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ สาม ก็คือ การมองหุ้นให้เป็นบริษัทครับ เพราะเมื่อคุณทำแบบนั้น คุณจะพบว่าการลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อซื้อขายขายอีกต่อไปครับ มันคือการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในระยะยาว
ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ กลัวความผันผวนของตลาด คนที่ประสบความสำเร็จกลับมองว่ามันเป็นโอกาสครับ เพราะความผันผวนนั้นจะทำให้เราสามารถซื้อบริษัทที่ดีเยี่ยม ในราคาที่ถูกกว่าที่ควรจะเป็นได้ครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังจะซื้อรถสปอร์ตในฝันครับ และอยู่ๆเจ้าของรถก็เกิดอาการวิตกกังวลจากข่าวร้าย ข่าวลือ หรือแม้แต่จากอารมณ์ของเขาเองครับ และเขาก็ตัดสินใจที่จะขายรถคันนี้ในราคาที่ถูกลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณจะทำอย่างไรครับ คุณจะกลัวแล้ววิ่งหนีจากโอกาสนี้ไหมครับ ไม่เลยครับ คุณจะรีบวิ่งไปคว้าโอกาสนั้นไว้โดยไม่ลังเลเลยครับ ซึ่งตลาดหุ้นก็เป็นแบบนั้นครับสำหรับบัฟเฟตต์ตลาดหุ้นก็เหมือนกับคุณตลาดครับ คุณตลาดเป็นเพื่อนของเราที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาครับ บางวันเขาก็อารมณ์ดีและให้ราคาหุ้นสูงเกินจริง บางวันเขาก็อารมณ์เสีย และให้ราคาหุ้นต่ำกว่าที่ควรจะเป็นครับ และงานของเราก็คือการใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของเขาครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของวิกฤตการณ์ทางการเงินในปี สองพันแปด ให้ฟังครับ ในช่วงนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกกำลังตกต่ำ ข่าวร้ายถาโถมเข้ามาทุกวัน และนักลงทุนส่วนใหญ่กำลังตื่นตระหนก และขายหุ้นทิ้งครับ แต่ในขณะที่คนอื่นกำลังกลัว บัฟเฟตต์กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับ เขาได้เขียนบทความในหนังสือพิมพ์ The New York Times โดยมีหัวข้อว่า ซื้อหุ้นอเมริกา ฉันเองก็ทำ และเขาก็ได้ลงทุนในหุ้นบริษัทที่ดีเยี่ยมมากมาย ในราคาที่ถูกที่สุดในรอบหลายสิบปีครับ ซึ่งการตัดสินใจนี้ไม่ได้มาจากที่เขารู้ว่า ตลาดจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ครับ แต่มันมาจากที่เขารู้ว่าธุรกิจเหล่านี้มีคุณค่าที่แท้จริง และในที่สุดพวกมันก็จะกลับมาทำกำไรได้อีกครั้งครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ความผันผวนไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ แต่มันคือของขวัญ ที่จะมอบโอกาสให้เราได้สร้างความมั่งคั่งในระยะยาวต่างหากครับ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ สี่ ก็คือ การมองความผันผวนของตลาดในฐานะเพื่อนครับ เพราะเมื่อคุณทำแบบนั้น คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากความกลัวของคนอื่น และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณร่ำรวยครับ ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ พยายามที่จะหาหุ้นที่มีราคาถูกที่สุด Warren Buffett กลับมองหาบริษัทที่มีปราการทางธุรกิจที่แข็งแกร่งครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ปราการทางธุรกิจก็เหมือนกับคูน้ำที่ล้อมรอบปราสาทในยุคโบราณครับ ปราสาทที่ไม่มีคูน้ำก็เหมือนกับธุรกิจที่ไม่มีความได้เปรียบในการแข่งขันครับ ใครๆ ก็สามารถบุกเข้ามาได้ง่าย ๆ และสร้างความเสียหายให้กับปราสาทได้ แต่ปราสาทที่มีคูน้ำที่ลึกและกว้างใหญ่ ก็จะเปรียบเสมือนธุรกิจที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่แข็งแกร่ง และนั่นจะทำให้คู่แข่งไม่สามารถเข้ามาทำลายธุรกิจได้ง่าย ๆ ครับสำหรับบัฟเฟตต์ประการทางธุรกิจสามารถมาได้ในหลายรูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นความได้เปรียบด้านต้นทุน พลังของแบรนด์ การผูกขาด หรือแม้แต่ต้นทุนในการเปลี่ยนไปใช้สินค้าอื่นที่สูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอด และทำกำไรได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของบริษัทโคคาโคล่าให้ฟังอีกครั้งครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่มองว่าโค้กก็เป็นแค่น้ำอัดลมธรรมดา สำหรับบัฟเฟตต์เขาเห็นว่าโค้กมีปราการทางธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือแบรนด์ครับ ถ้าคุณลองไปที่ร้านค้าแล้วบอกว่า ขอซื้อน้ำอัดลม อาจจะมีน้ำอัดลมหลายยี่ห้อให้คุณเลือกครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าขอซื้อโค้ก คุณก็จะได้รับโค้กไปทันทีครับ นั่นเป็นเพราะผู้คนทั่วโลกต่างรู้จักแบรนด์นี้ ไว้วางใจในรสชาติของมัน และมีความผูกพันกับมันมายาวนานครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถสร้างขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนครับ และแม้ว่าจะมีบริษัทคู่แข่งหลายแห่ง พยายามที่จะสร้างน้ำอัดลมรสชาติคล้ายกับโค้ก แต่พวกเขาไม่สามารถสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งเท่าโค้กได้เลยครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้โค้กเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอมานานหลายสิบปีครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า การลงทุนในบริษัทที่ไม่มีความได้เปรียบในการแข่งขัน ก็เหมือนกับการสร้างปราสาทบนทรายครับ มันจะล้มลงในไม่ช้า แต่การลงทุนในบริษัทที่มีปราการทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง ก็เหมือนกับการสร้างปราสาทบนหินผาครับ มันจะมั่นคงและอยู่รอดในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ ห้า ก็คือ การค้นหาปราการทางธุรกิจครับ เพราะเมื่อคุณทำได้ คุณจะสามารถแยกแยะระหว่างบริษัทที่ดี แต่ไม่มีความได้เปรียบ กับบริษัทที่ยอดเยี่ยม และสามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอในระยะยาวครับ ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นตามราคาที่ตลาดกำหนด Warren Buffett กลับให้ความสำคัญกับมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนั้นมากกว่าครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังจะซื้อเพชรเม็ดหนึ่งครับ เพชรนั้นมีราคาที่คนขายตั้งไว้ และมีมูลค่าที่แท้จริงที่คุณในฐานะผู้เชี่ยวชาญรู้ว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อหรือไม่ครับ ถ้าเพชรเม็ดนั้นมีราคาที่สูงเกินมูลค่า คุณก็จะไม่ซื้อมันครับ แต่ถ้าเพชรเม็ดนั้นมีราคาที่ถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริง คุณก็จะรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ครับ สำหรับบัฟเฟตต์การลงทุนในหุ้นก็เหมือนกันครับ เขาจะมองหาบริษัทที่ยอดเยี่ยม และมีประการทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง แต่เขาจะไม่ซื้อหุ้นของบริษัทนั้นเลย ถ้ามันมีราคาที่สูงเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงครับ ซึ่งช่องว่างระหว่างราคาและมูลค่านี้เองที่บัฟเฟตต์เรียกว่าส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของบริษัท American Express ให้ฟังครับ ในช่วงทศวรรษ ไนน์ทีนซิกตี้ส์ บริษัทนี้ได้เกิดเรื่องอื้อฉาวขึ้น เมื่อมีข่าวว่าโกดังของบริษัทหายไป ซึ่งทำให้ราคาหุ้นของบริษัทดิ่งลงอย่างรวดเร็วครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ขายหุ้นทิ้ง เพราะกลัว แต่สำหรับ Warren Buffett เขามองเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปครับ เขาได้วิเคราะห์ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำลายมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทครับ เพราะธุรกิจบัตรเครดิตของบริษัทยังคงแข็งแกร่ง ผู้คนยังคงใช้บัตรของพวกเขา และแบรนด์ของพวกเขาก็ยังคงน่าเชื่อถือครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ปัญหาชั่วคราวเท่านั้นครับ ดังนั้นบัฟเฟตต์จึงใช้โอกาสนี้ในการซื้อหุ้นของ American Express ในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงอย่างมากครับ และในที่สุดเมื่อเรื่องอื้อฉาวคลี่คลายลง ราคาหุ้นของบริษัทก็กลับมา และทำให้เขาได้รับผลตอบแทนมหาศาลครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าความผันผวนของตลาดไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ มันคือโอกาสที่จะทำให้เราได้ซื้อของดีในราคาที่เหมาะสมครับ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ หก ก็คือการแยกแยะระหว่างราคาและมูลค่าครับ เพราะว่าเมื่อคุณทำแบบนั้น คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากความกลัวของคนอื่น และหลีกเลี่ยงการจ่ายแพงเกินไปสำหรับของดีได้ครับ
ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่พยายามที่จะซื้อซื้อขายขายหุ้นเพื่อทำกำไรในระยะสั้น Warren Buffett กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาไปกับการถือหุ้นครับ เขาถือหุ้นบริษัทที่ดีเยี่ยมเป็นระยะเวลานานหลายสิบปี และปล่อยให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นทำงานครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณมีเงิน หนึ่งร้อย บาท และคุณสามารถทำให้เงินนี้เติบโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ในปีแรกเงินของคุณจะกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาท ในปีที่ สอง มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อยสิบ คือ สิบเอ็ด ในปีที่ สาม มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง บาท และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เงินของคุณจะเติบโตแบบ exponential หรือเติบโตแบบทวีคูณครับ ซึ่งในโลกของการลงทุนก็เช่นกันครับ เมื่อคุณลงทุนในบริษัทที่ดีเยี่ยม บริษัทนั้นจะสร้างผลกำไรให้คุณ และเมื่อคุณปล่อยให้ผลกำไรนั้นสะสมไปเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มสร้างผลกำไรที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยตัวของมันเองครับ
ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของคุณปู่บุญส่งให้ฟังครับ คุณปู่บุญส่งไม่ใช่เศรษฐีครับ แต่เขาเป็นนักลงทุนที่อดทนครับ ในช่วงที่เขามีเงินไม่มาก เขาก็ได้ซื้อหุ้นของบริษัทที่ดีเยี่ยมที่เขาเข้าใจครับ และเมื่อราคาหุ้นขึ้น เขาก็ไม่ไปขายมันครับ แต่เขาก็จะซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และปล่อยให้หุ้นของเขาเติบโตไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายสิบปี เมื่อเวลาผ่านไป คุณปู่บุญส่งไม่ได้รวยจากการเก็งกำไรครับ แต่เขารวยจากการที่เขาอดทนครับ เขามีความอดทนที่จะไม่ขายหุ้นในช่วงที่ตลาดผันผวน อดทนที่จะไม่ขายหุ้นในช่วงที่เพื่อนของเขากำลังร่ำรวยจากการเก็งกำไร และในที่สุดเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั้น แข็งแกร่งกว่าการเก็งกำไรมากแค่ไหนครับ เรื่องราวของคุณปู่บุญส่ง สอนให้เราเห็นว่าความสำเร็จในการลงทุนไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดครับ แต่อยู่ที่ความอดทนและวินัยที่จะปล่อยให้เงินของคุณทำงานครับ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ เจ็ด ก็คือใช้ประโยชน์จากพลังดอกเบี้ยทบต้นครับ เพราะเมื่อคุณทำได้ คุณจะพบว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนั้น ไม่ได้มาจากการซื้อซื้อขายขายในระยะสั้น แต่มันมาจากการถือครองหุ้นบริษัทที่ดีเยี่ยมในระยะยาวครับ
ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่ จะฟังทุกคำพูดของผู้เชี่ยวชาญ ฟังทุกข่าวลือในตลาด และฟังทุกคำแนะนำจากเพื่อนๆ แต่ Warren Buffett กลับใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขาไปกับการคิดด้วยตัวเองครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในช่วงที่ตลาดหุ้นกำลังคึกคัก และเต็มไปด้วยการเก็งกำไร ทุกๆวันจะมีนักวิเคราะห์มากมายออกมาให้คำแนะนำว่า ซื้อหุ้นตัวนี้ ขายหุ้นตัวนั้น ซึ่งถ้าคุณฟังทุกคำพูด คุณจะรู้สึกสับสน และตัดสินใจไม่ได้เลยครับสำหรับบัฟเฟตต์เขาเชื่อว่าคำแนะนำที่ดีที่สุด ไม่ได้มาจากคนอื่นครับ แต่มาจากตัวคุณเอง เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านรายงานของบริษัททำความเข้าใจบริษัท และคิดอย่างลึกซึ้งว่าบริษัทนั้นมีคุณค่าที่แท้จริงหรือไม่ และเมื่อเขาตัดสินใจได้แล้ว เขาก็จะเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่หวั่นไหวต่อความคิดเห็นของคนอื่นเลยครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของบริษัท ไอ บี เอ็ม ให้ฟังครับ ในช่วงที่บัฟเฟตต์ตัดสินใจลงทุนในบริษัทนี้ มีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาวิจารณ์การตัดสินใจของเขาครับ พวกเขาบอกว่านี่ไม่ใช่การลงทุนที่ดี บริษัทนี้กำลังจะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่บัฟเฟตต์ไม่ได้สนใจเลยครับ เขาได้ใช้เวลาหลายปีในการศึกษาบริษัทนี้อย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้ฟังว่าคนอื่นพูดอะไรเกี่ยวกับบริษัทนี้ แต่เขามองไปที่คุณภาพของธุรกิจครับ เขามองไปที่ความได้เปรียบในการแข่งขัน มองไปที่การบริหารงาน และมองไปที่ศักยภาพในการทำกำไรในระยะยาวครับ และเมื่อเขาเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว เขาก็จะตัดสินใจลงทุนโดยไม่ลังเลเลยครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จในการลงทุนไม่ได้อยู่ที่การฟังคำแนะนำของคนอื่นครับ แต่อยู่ที่ความเชื่อมั่นในตัวเอง และวินัยที่จะคิดอย่างอิสระครับ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ แปด ก็คือการจงระวังคำแนะนำครับ เพราะการทำแบบนั้นจะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ไม่หวั่นไหวต่อความผันผวนของตลาด และสามารถสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนในระยะยาวได้ครับ
ในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่โฟกัสไปที่ตัวเลขในงบการเงิน บัฟเฟตต์กลับใช้เวลาของเขาไปกับการทำความเข้าใจกับคนที่บริหารบริษัทครับ เขาเชื่อว่า แม้แต่บริษัทที่ดีที่สุดก็สามารถล้มเหลวได้ ถ้ามีผู้นำที่ไม่มีความซื่อสัตย์หรือไม่มีความสามารถครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณมีโอกาสที่จะซื้อธุรกิจร้านอาหารที่กำลังไปได้สวยครับ แต่แล้วคุณก็พบว่าเจ้าของร้านเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์โกงลูกค้าหรือเอาเปรียบพนักงาน คุณจะลงทุนในร้านนี้ไหมครับ ไม่เลยครับ เพราะคุณรู้ว่าธุรกิจที่ดีจะไม่มีทางยั่งยืนได้ ถ้าเจ้าของไม่มีคุณธรรมครับสำหรับบัฟเฟตต์การลงทุนในหุ้นก็เหมือนกันครับ เขาจะมองหาผู้นำที่มีคุณสมบัติ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือ ความซื่อสัตย์ เขาจะมองหาผู้นำที่ปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นเหมือนเป็นคู่ชีวิต ที่ไม่โกงเงิน ที่ไม่สร้างข่าวลือเพื่อปั่นราคาหุ้น และที่จริงใจกับนักลงทุน และอย่างที่สองคือความฉลาดครับ เขาจะมองหาผู้นำที่สามารถคิดได้อย่างรอบคอบ ที่สามารถวางแผนในระยะยาว และที่สามารถพาบริษัทให้ก้าวไปข้างหน้าได้ในทุกสภาวะเศรษฐกิจครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวของบริษัทโคคาโคล่าอีกครั้งครับ เมื่อบัฟเฟตต์ตัดสินใจลงทุนในบริษัทนี้ เขาไม่ได้แค่ศึกษาธุรกิจของโค้กครับ แต่เขายังได้ศึกษาโรเบโต โกอิซูเอตา ซี อี โอ ในขณะนั้นด้วยครับ บัฟเฟตต์รู้ว่าโรเบโตเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีความเฉียบแหลม และมีความซื่อสัตย์อย่างไม่มีที่ติครับ เขาสามารถเปลี่ยนโคคาโคล่าจากบริษัทที่ดูเก่าๆ ให้กลายเป็นบริษัทระดับโลกที่แข็งแกร่ง และทำกำไรได้อย่างมหาศาลครับ และบัฟเฟตต์ได้พูดถึงความสำคัญของผู้นำคนนี้ว่า เมื่อผมซื้อหุ้นโค้ก ผมกำลังซื้อโรเบโตครับ ซึ่งคำพูดสั้นๆนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่ลึกซึ้งว่า การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อแค่หุ้น แต่มันคือการลงทุนในคนที่จะพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า แม้แต่ธุรกิจที่ดีที่สุดก็สามารถล้มเหลวได้ ถ้ามีผู้นำที่แย่ครับ แต่ธุรกิจที่ธรรมดาอาจจะกลายเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้ามีผู้นำที่ยอดเยี่ยมครับ ถ้าคุณอยากจะลงทุนในแบบของ Warren Buffett ก้าวที่ เก้า ก็คือเลือกผู้นำที่ซื่อสัตย์และฉลาดครับ เพราะเมื่อคุณทำได้ คุณก็จะมั่นใจได้ว่า เงินลงทุนของคุณอยู่ในมือของคุณที่ไว้ใจได้ และพวกเขาจะพาบริษัทของคุณไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวครับ
เราเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ว่าการลงทุนไม่ใช่การเก็งกำไรครับ แต่มันคือการซื้อธุรกิจที่ดีที่เราเข้าใจ เราได้ค้นหาวงกลมแห่งความสามารถของตัวเอง เราได้เรียนรู้ที่จะมองหุ้นในฐานะบริษัท ไม่ใช่แค่ตัวเลขที่วิ่งขึ้นวิ่งลง เราได้เรียนรู้ที่จะมองความผันผวนในฐานะโอกาส เราได้ค้นหาปราการทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง เราได้ฝึกแยกแยะราคาและมูลค่า เพื่อไม่ให้จ่ายแพงเกินไปสำหรับของดี เราได้ใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น เพื่อทำให้เงินของเราเติบโตในระยะยาว เราได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง มากกว่าฟังคำแนะนำจากคนอื่น และสุดท้ายเราได้เลือกที่จะลงทุนในผู้นำที่ซื่อสัตย์และฉลาด ตลอดการเดินทางนี้ ผมหวังว่าคุณจะมองเห็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนครับ นั่นคือการลงทุนแบบ Warren Buffett ไม่ใช่เรื่องของความฉลาดเชิงตัวเลขที่ซับซ้อนครับ แต่มันเป็นเรื่องของความคิดที่เรียบง่าย ที่ใช้หลักการพื้นฐานที่ทุกคนเข้าใจ คนส่วนใหญ่มองว่าการลงทุนในหุ้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว เป็นเกมที่มีแต่ความเสี่ยง และเป็นเกมที่ยากเกินไปสำหรับพวกเขา แต่ความจริงแล้ว การลงทุนในแบบของบัฟเฟตต์ไม่ใช่เกมครับ แต่มันคือการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ที่ใครๆก็สามารถทำได้ ถ้าคุณมีวินัยและมีความอดทน แล้วคุณจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ต้องรอให้พร้อมครับ ไม่ต้องรอให้ตลาดอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม แต่ให้คุณเลือกบทเรียนเพียงข้อเดียว จากทั้งหมดที่เราได้คุยกันมา และเริ่มลงมือทำมันตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาในการอ่านงบการเงินของบริษัท การมองหาปราการทางธุรกิจของบริษัทที่คุณสนใจ หรือการหยุดฟังคำแนะนำจากคนอื่นมากเกินไป เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณสามารถทำสิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้ได้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าคุณได้กลายเป็นนักลงทุนที่แข็งแกร่ง มีความสุข และสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง เพราะคุณได้เรียนรู้ที่จะควบคุมชีวิตของคุณเอง และไม่ปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมการตัดสินใจของคุณครับ ผมหวังว่าเนื้อหาที่เราได้นำเสนอ จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ ที่จะเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางสู่ความสำเร็จของตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ช่องของเราให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ